วันนี้มาเอา หุ่นมัน อยู่ โน่นดินแดงครับ พวกนี้มันอยู่ไก่โฮม ไก่โฮมยางก็เลย อย่ามันหล่มปกติมันหล่มนะครับก็เลยตัดออกให้มันแตกกิ่งใหม่ มันแตกกิ่งใหม่เอามันจังมันจังบ่หล่มปกติมันสิหล่มนี่ มันงาม หาหาเอาหุ่น เอาหุ่นมัน นี่แหละครับ โอ้ย ใส่ละ ต้อง ต้องซองหานะครับ ย่างไปกับซองหา จังสิเห็นมัน มันมันบ่ได้อยู่ ทั่วไปนะมันสิอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มบางหม่องอันนั้นย่างไปเอาย่างเลาะหาเอานะครับ นี่แหละครับตัวนี้มัน ตัวสีสีดที่บอกมันว่าสีด สีดไล่หลองไปเลย สีดไล่หลอง ไล่หลองยาวไปเลยแล้วก็ มาสีดทางใบเอานะครับสีดสีดทางใบให้มันฝ่าคุ้มจังซี่นะครับ ใส่ใส่ปุ๋ยนำ ใส่ปุ๋ยเม็ดใส่ปุ๋ยเม็ดนำก็ได้ช่วงฝนตกก็มาเฮ็ด ใส่ไปแล้วก็สีดไปนำก็ได้ สีดให้มันแล้วก็ทางใบนี่ก็มาสีดนำเด้ เพราะว่ายามันแพ้ยาเนาะกับฝ่าวอันนี้ให้มัน ก็นี่แหละครับแบบซ้ำเห็นนี่แหละครับ เว้ยเลือดจะ ข้านให้เบิ่งเลยเนี่ย ต้องย่างหามันจะมีโซนเครือโซนนี่แหละแต่ว่า แต่ว่าก็ไข่อยู่แบบนี้นะครับถ้าแม่น เป็นไปเบิดเลยมันก็บ่ไหวเด้เนาะครับคงเฮ็ดกันอยู่สองคน ปลูกเองสองคน นี่นี่เจ็ดไร่ ดินแดง นะครับ อ่าเดี๋ยวรอหาก่อนครับ